สวัสดีครับผม ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับ นี่ครับ คลิปนี้ มาอัปเดตผึ้งหลวงครับ หลังจากที่เขา มาเจอไว้อาทิตย์หนึ่งแล้ว กำลังเริ่มมา อาทิตย์หนึ่งว่าเมืองว่ามันสิ
เออ
หังมันสิเป็นจังได มีการพัฒนาบ่
มองว่าตากเสียนหมาตัวนี้ไหม
คาดว่าอีกประมาณ เดือนหน้าพอดี วันที่สิบ สิบสามสิบสี่เนี่ยครับ ให้มันได้จัก มันได้จักยี่สิบมื้อ มาจัดการมัน
ห้อยคนเข้ามาได้นี่ไหม
เออเขาที่เขาว่าเมืองตัว
เจ้
อืม
ห้อยคนเข้ามาคุณเฮ็ดอิหยัง ของเขา
ใจเย็นๆ ใกล้ฮอดแล้ว <laughs> ห้อยคนมาหาเก็บเห็ดเสยได้นี่ ก็บ่ฮู้ เฮ้ย
หายบ่ หลงหม่องติ
หมอ เอา มันมาเกาะซื่อๆ คือหลงโอ้โอ้บ่แม่นพี่แหลม พี่พี่
โอ้
หลงหม่องครับว่าหันว่ามันไป
ไม่ เกิดมาก็บ่เคยเห็นดอกนี่ติ
ไปเบิ่งไปเบิ่ง
เขาไปใกล้ได้บ่ล่ะ
ได้อย่าปาก เมื่อลักษณะแล้วบ่ทัน บ่ทันได้สร้างรังคือเก่าครับ อ้อมมาเบิ่งก่อน โอ้ หัวน้ำบ่ทันมี แต่ว่าเหลียวบ่ทะลุ แสดงว่ามันเริ่มมันเริ่มสร้างแล้วครับ เริ่มสร้างรังแล้ว เริ่มสะสมหัวน้ำหวานแล้ว ตอนนี้ได้อาทิตย์หนึ่งครับ เพิ่งได้อาทิตย์หนึ่ง กล้องก็ซูมบ่ได้บ่กล้าเข้าไปใกล้ครับ
ย่านบ่ไหน
เอา หัวน้ำหวานมาท่านมีครับบปอง เริ่มคู่แล้วครับเริ่มคู่ เห็นว่ามันมันตีงมา เวลาถือลมพัดมันพัดมันกวยตามลม แสดงว่า โอ้
มันมันสิใหญ่กว่านี้อยู่นี่
มันเริ่มคู่เขาแล้วครับ
อันนี้เพิ่งเริ่มต้น
อาทิตย์หนึ่งพอดีเองมาแต่พอ เอาขอบคุณครับผม